นั้นเราต้องฝึกสำรวมอินทรีย์ และจะเป็นเหตุให้เรามีปัญญาด้วยเพราะผู้มีปัญญาเนี่ยพระเจ้าบอกต้องละอกุศลในจิตได้ อกุศลในจิตละได้ด้วยการสำรวมอินทรีย์กลับมาอยู่ที่กาย ให้เปรียบเหมือนกายนี้เป็นเสาเขื่อนเสาหลักของจิตนะ เอาจิตมาอยู่ที่กายไว้ นะ เวลาโยมจะวาดรูปจะเดินเหินจะทำอะไรก็ตามเนี่ยนะถ้าจิตมันเคลื่อนส่งออกไปเนี่ย <coughs> งานมันจะไม่ดี ต้องให้จิตมาอยู่ที่กาย นะเดินข้ามถนนถ้าใจลอยก็เรียบร้อยขับรถใจลอยก็เรียบร้อยใช่ไหมจิตต้องอยู่กับกายควบคุมกาย นะ นั่นคือจิตให้อยู่กับปัจจุบันนั่นเอง นะปัจจุบันทำอะไรต้องรู้ตัว นะอย่าเหม่อลอย นะ นั่นคือการสำรวมอินทรีย์สำรวมจิตอยู่กับกาย นะหลักของพระเจ้าเป็นอย่างนี้ และถ้าคนฝึกอย่างนี้เรื่อยๆทำซ้ำๆทำบ่อยๆคนนั้นจะเรียกว่าเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะสูงมาก นะ เป็นความสมบูรณ์ความพร้อมในสติสัมปชัญญะ มีความรู้ตัวรอบคอบ คนนั้นจะรู้จักการแยกแยะอะไรดีอะไรไม่ดีโดยอัตโนมัติเพราะสติพระองค์เปรียบเหมือนนายทวารประตู ที่คอยเฝ้าประตูกันคนร้ายไม่ให้เข้าเมือง <coughs> อนุญาตคนดีให้เข้าเมืองได้ นะ สติจะเป็นตัวแยกแยะโยมปรุงแต่งขึ้นมาเนี่ยแหมคนนี้พูดไม่ถูกหูเลยไปด่ามัน